สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ราคาทองคำก็ยังคงอยู่ในระยะพักตัวนะคะ โดยเปิดตลาดค่ะมายืนอยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเอ็ด ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์นะคะ เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า ค่ะ ราคาทองคำนะคะวันนี้นะคะ rebound กลับขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ หลังจากที่ร่วงลงไปแตะต่ำสุดที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ จากการซื้อลักษณะของ Buy on Dip นะคะ รวมไปถึงความเชื่อมั่นผู้ผู้บริโภคเยอรมันค่ะ ยังคงทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะคะ ก็ช่วยพยุงให้ค่าเงินยูโรรวมไปถึงราคาทองคำให้ปรับตัวสูงขึ้นได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทิศทางการให้ความช่วยเหลือของกรีซนะคะ ดูเหมือนที่จะเลือนลางไปค่ะ หลังจากที่ อี ซี บี นะคะ กล่าวว่าจะรอผลการตรวจสอบของทอยก้านะคะ ซึ่งการเข้าตรวจสอบของทอยก้าได้มีการ คาดการณ์ว่าจะเลื่อนออกไปจนถึงเดือนตุลาค่ะ ซึ่งถ้าความช่วยเหลือล่าช้าเช่นนี้นะคะ อาจจะทำให้เกิดปัญหาในกรีซนะคะ รวมไปถึงเศรษฐกิจโดยรวมของทางยุโรปได้ค่ะ ก็จะกดดันต่อราคาทองคำในระยะถัดไปได้นะคะ ขณะที่วันนี้นะคะ นักลงทุนจับตาดูผลการประชุมระหว่างประธาน อี ซี นะคะ และผู้นำสเปนค่ะ ว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ โดยตลาดนะคะ คาดหวังว่าผู้นำทางยุโรปค่ะ จะให้ความช่วยเหลือต่อสเปนนะคะ สำหรับในคืนวันนี้นะคะ มีดัชนีราคาที่อยู่อาศัยเขต ยี่สิบ เมืองใหญ่นะคะ ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภค และดัชนีภาคการผลิตเขตริชมอนด์รายเดือนประกาศออกมาค่ะ หากดูจากภาพกราฟทางเทคนิคนะคะ จะเห็นชัดว่าหลังจากที่ราคาทองคำลงไปแตะที่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็สามารถ rebound กลับขึ้นมาค่ะ แต่เราก็มีแนวต้านที่แข็งแกร่งบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ซึ่งหาก rebound ขึ้นไปนะคะ ไม่สามารถยืนเหนือบริเวณ สอง เส้นดังกล่าวนะคะ แนวโน้มการอ่อนตัวกลับลงมาก็เป็นโอกาสเป็นไปได้สูงค่ะ ซึ่งหากดูจากภาพกราฟรายวันนะคะ แท่งของเมื่อวานนี้นะคะ ราคาทองคำนะคะ ขึ้นไป เปิดนะคะ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่สูงขึ้นนะคะ แต่ทำจุดต่ำสุดที่ต่ำลงค่ะ ดังนั้นนะคะ ในวันนี้ค่ะ สัญญาณดูเหมือนว่าจะมีการย่อตัวลงมานะคะ ซึ่งขอบเขตการลงนะคะ ก็อยู่ในช่วงนี้นะคะ ตั้งแต่บริเวณ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า นะคะ ก็ต้องรอดูค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เรายังดูกรอบในการลงอยู่ในกรอบที่จำกัดค่ะหากวันนี้ยังไม่สามารถตีเหนือขึ้นไป หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หรือ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะคะ ก็จะมีการมาพักฐานบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อย สี่สิบห้า ได้ค่ะ ถ้าดูจากสัญญาณทางเทคนิคนะคะ เส้น Stochastic และ อาร์ เอส ไอ ยังคงปรับตัวหักหัวชี้ลง ก็แสดงถึงการอ่อนตัวค่ะ รอดูการย่อในวันนี้นะคะ ซึ่งบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า เป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญนะคะ อาจจะเข้าทยอยสะสมซื้อบริเวณนี้ได้นะคะ สรุปแนวรับแนวต้านนะคะ แนวต้าน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ และแนวรับ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบห้า หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบห้า ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ทยอยดูนะคะ การพักตัวของราคานะคะ แล้วทยอยสะสมซื้อได้ แต่อย่าเพิ่งลงเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่อยๆสะสมเวลาย่อตัวเป็น step step ไปนะคะ เพื่อป้องกันความเสี่ยงค่ะ หากราคายังไม่ลงต่ำกว่าบริเวณ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า ตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะ การ rebound ตีกลับขึ้นไปก็มีโอกาสได้เสมอค่ะ ดังนั้นนะคะก็ แนะนำทยอยสะสมซื้อตามกรอบไปแล้วกันนะคะ ตามแนวรับเป็น step step ไปนะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ